พี่ชาย เมตตา ได้ทูลต่อเบื้องบนในสิ่งที่พี่ชายต้องการคำตอบด้วยเถิดขอพี่ภคนันท์ทองคำเมตตา เชิญสิ่งที่เป็นความต้องการ ที่จะขอให้ท่านเมตตา ในสิ่งที่พี่เขา ต้องการเรียนถามเจ้าค่ะสาธุส่งคำถามขึ้นเบื้องบนด้วยนะเจ้าค่ะพี่ภคนันท์ช่วยเมตตาเปิดไมค์แล้วก็ ทูลถามได้เลยเจ้าค่ะ
กราบพ่อใหญ่ที่เคารพ กราบพี่วันที่ นับถือ คือผมมีพี่ชายอยู่คนหนึ่ง ท่านบวชเป็นพระ และตอนนี้ ทางวัดได้แจ้งมาว่าท่านป่วยหนักมาก ผมไม่ทราบว่าท่านจะถึง หมดอายุขัยหรือยัง ถ้าท่านถึงคราวจะต้องหมดอายุขัย ลูกขอพ่อ บิณฑบาตพี่ชายลูก ซึ่งมีชื่อว่าพระณรงค์ ฐิตญาโณ อยู่ที่ วัดป่าบุญนาค อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง ขอพ่อใหญ่ช่วยบิณฑบาตเข้าสู่นิพพาน ด้วย ครับ
สาธุ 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 คำถาม ได้จบแล้วเจ้าค่ะ อิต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 ิเมตตาเมตตาเมตตาอิติอิติติติเมตตาเมตตาเมตตา อิติอิติอิติติเมตตาเมตตาเมตตา สิ่งที่ลูกนั้นได้มีความห่วงใย พระพี่ชาย ขอให้ลูกนั้นรู้ว่า ท่านจะมรณภาพ ในสิ่งที่เรียกว่าไม่เกินอายุขัยของท่าน ในเวลาไม่เกินหนึ่งเดือนครึ่ง ท่านอาจจะต้อง ไม่ได้ขอต่ออายุ และ ขอทิ้งหรือละสังขารไป สิ่งเหล่านี้ ท่านก็เป็นพระที่ตั้งใจ อุตสาหะในการปฏิบัติ เพื่อมรรคผลนิพพานเมื่อบุญของลูกและการอธิษฐานจิตของลูกในวันนี้ขอให้พ่อใหญ่นั้นได้บิณฑบาตพี่ชายที่ชื่อพระณรงค์ พ่อก็จะบิณฑบาตขอให้ไว้วางใจทีมงานพระนิพพานพระเจ้าก็เป็นผู้เผยแพร่ธรรมให้คนรู้จักและเคารพในพระรัตนตรัยมาก็นาน และล่าสุดนั้นอธิษฐานให้คู่บุญบารมีและตัวลูกนั้นได้กลับนิพพานพร้อมกับให้พ่อใหญ่นั้นและทีมงานได้บิณฑบาต สิ่งที่เรียกว่าพระณรงค์ พ่อ จะ ร่วมด้วยช่วยกัน เพราะถือว่าท่านก็เป็นพระที่ได้ดูแล และ ช่วยเหลือพระพุทธศาสนามาระยะเวลาหนึ่ง ขอให้ลูกสบายใจได้ และขอให้ลูกนั้น ตั้งใจอธิษฐานจิต ให้บุญทุกบุญที่ลูกได้ทำนี้ต่อเนื่อง เพื่อให้การละสังขารได้บิณฑบาตกลับสู่นิพพานทันที รักลูกเจริญพรลูกรัก ขอให้ลูกนั้น ได้สมปรารถนาในการตั้งใจเอาผู้ที่ลูกรักกลับนิพพาน เจริญพร เจริญสุข เจริญธรรม ขอสาธุการลูกรัก สาธุ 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 ค่ะ ก็ พี่ภัคนันท์ยินดีด้วยนะคะ อย่างไรนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พี่วัน ต้องให้เกียรติเบื้องบน แล้วก็ขอให้เบื้องบนเมตตา ขอให้ท่านอย่าทุกข์ทรมาน นานเลย ขอให้รีบบิณฑบาตและพาท่านกลับเทิน สาธุ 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 ไม่ทราบพี่ภัคนันท์มีอะไรจะ ถามต่อไหมคะ
ครับขอบคุณพ่อใหญ่และก็พี่วันมากนะครับ
ค่ะ
อ่าความจริงก็อยากจะถามกันแต่ไม่อยากรบกวน อ่าเพื่อนสมาชิกครับไว้คราวหน้าดีกว่านะครับ
โอเค เดี๋ยวคราวหน้าจะได้จะได้แสดงธรรมด้วยนะเนี่ย เพราะเป็นเป็นสิ่งที่ติดต่อกับพ่อใหญ่ให้มารับพระผู้พี่เนาะ วันนี้ก็ กราบขอบพระคุณพี่ภัคนันท์ และก็กราบขอบพระคุณเพื่อนกัลยาณธรรมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ขอจากไปด้วยการที่นะคะ จะ ช่วยย้ำเตือนเบื้องบนอีกทีหนึ่งในเรื่องคุณพี่ นะคะ ภัคนันท์ต้องการให้นะคะ พระ ผู้พี่ที่ชื่อพระณรงค์นะคะ ให้ได้นะคะ ในสิ่งที่เรียกว่า คืนกลับอมตะทิพย์นิพพานนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอส่งบุญช่วยท่านด้วยนะคะ ขอให้พระผู้พี่ที่เป็นพี่ที่ภัคนันท์นะคะ เมตตากรุณาและต้องการให้กลับขอให้ บุญทุกบุญนะคะ ของเพื่อนและก็ของลูกวันชิตาได้ไปสนับสนุน ให้พี่ภัคนันท์ได้สมปรารถนาและก็ขอให้ท่านเมตตา ต่อ พระผู้พี่ของท่านด้วยนะคะ สาธุ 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 วันนี้ก็ไม่ดึกเกินไปนะคะ นะเขาเรียกว่า ปิดออนไลน์ก่อนเที่ยงคืนสองนาทีนะคะ สาธุ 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 หรืออาจจะบางนาฬิกาก็เกือบนะคะ ห้านาทีนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตนะคะ เพื่อนกัลยาณธรรมนะ และเดี๋ยวพี่วันเนี่ย จะนับหนึ่งถึงสามแล้วก็ จะออกจากนะคะ เรียกว่าห้องปฏิบัติธรรมออนไลน์ ซึ่งนะแต่ละวันเนี่ยลูกของพ่อใหญ่เนี่ย จะมาปฏิบัติธรรมบางครั้งก็มีถึงหกสิบ บางครั้งก็ห้าสิบกว่านะคะ วันนี้ก็มีออกไปแล้วบ้างนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณแล้วก็กราบสวัสดีแล้วก็ขอยกบุญให้พร้อมกับโมทนาสาธุ กับพลังความดีพลังบุญของทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้สอุปาทิเสสนิพพานเจริญทั้งทางโลกทางธรรม ให้ได้ห้าสอเสือนะคะ สุขสงบสำเร็จสมหวัง สมปรารถนา และสอุปาทิเสสนิพพานธาตุนะคะ ขอให้มีเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ มีอุภโตภาควิมุตติทั้งสองส่วนแล้วเนี่ย ขอให้มีนะคะ ปาฏิหาริย์ทั้งสาม นะคะ ขอให้มีวิชา ทั้งสามทั้งหกทั้งแปด และก็ขอให้มีปฏิสัมภิทาญาณแตกฉานในอรรถในธรรมนะคะ ต่อไปนะคะ เชิญญาณเชิญฌานบ่อยๆ เราก็จะมีญาณอย่างรู้ที่เกินมนุษย์ นั่นคือการที่เราเนี่ยสามารถรับสัญญาณจากภายในของเราที่เรียกว่าความวิเศษของนิพพานที่ปรากฏในใจหรือธรรมธาตุแท้ดั้งเดิม เขาจะเริ่มนะคะ ปฏิวัติให้เราเนี่ยสามารถปฏิรูปตัวเองหรือเรียกว่าเกิดความสมดุลของการอยู่บนโลกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ได้นิพพานแล้วนะคะ ในแบบฉบับของพระผู้เป็นเจ้า นะคะ ถ้าเราตั้งใจจะทำงานนะคะ เราต้องขอให้ท่าน reset เซลล์นะคะ reset เซลล์เพื่อช่วยเหลือนะคะ ให้อาการนิวรณ์ทั้งห้าเนี่ยออกไปแล้วเนี่ย ความฟุ้งซ่านรำคาญใจการคิดปรุงแต่งการหมกมุ่นอยู่กับอะไรที่นานเกินไป ทำให้เราเครียดนะคะ จนกระทั่งออกจากสิ่งที่เป็นอกุศลนะคะ ท่านสามารถทำได้นะคะ เพราะฉะนั้น นะ บางครั้ง ท่านจะลองดูว่าเราเนี่ยจะแก้ปัญหาอย่างไรก่อน แต่ถ้าดูแล้วเราน่าจะไม่ไหว ท่านก็จะมีทีมของท่านนะคะ ลงมาช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ เรื่องการอธิษฐานขอทำงานเพื่อพระนิพพานนะคะ เพื่อแลกกับการตอบแทนคุณของท่านให้เราเจริญทั้งทางโลกทางธรรมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่วันที่พูดตรงนี้ได้ หนึ่ง พี่วันมาจากความขาดแคลน พี่วันมาจากเด็กที่เจ็บปวดใจ พี่วันมาจากเด็กที่นะคะ คิดถึงใครรักใครแรง อืม นะ ไม่เบาเลย แรงมากนะ เมื่อแรงอกหักก็เลยแรงนะเมื่อแรงจิตใจเนี่ยกระทบกระเทือนแรง นะ สิ่งที่ท่านมาดามไว้ ก่อนที่พี่วันจะฆ่าตัวตาย ก่อนที่พี่วันเนี่ยนะจะใช้เงินสเปะสปะนะกู้มาใช้ไปกู้มาทำเสียหายไปนะท่านก็มาดามให้นี่คือจุดหนึ่ง เมื่อเราได้นิพพานแล้วพ่อพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าแสวงหาอะไรก็ตามต้องแสวงหาพระนิพพานและสิ่งที่พี่ภัคนันทองคำนะคะ มีเมตตามาก นะคะ กับผู้ที่ ท่านรัก และอยากให้เขาเนี่ยพ้นทุกข์ถาวรท่านจึงขอให้พ่อใหญ่ช่วยบิณฑบาตนะคะ พระที่เป็นพี่ที่ชื่อนะคะพระณรงค์เพราะฉะนั้นตัวพี่วันก็เห็นในความที่ท่านตั้งใจตรงนี้ขอส่งบุญช่วยนะคะพี่ภัคนันท์แล้วก็พี่พระณรงค์แล้วก็กับทุกดวงจิตที่ร่วมปฏิบัติธรรมนะคะอนุโมทนาสาธุนะคะ เดี๋ยวพี่วันนับหนึ่งถึงสามแล้วก็ไปแล้วพร้อมกับการที่นะคะได้เชิญพยานให้นะคะพี่ชายแล้วนะคะสาธุสาธุสาธุ สาธุนะคะ
สนุกมากเลยค่ะ ขอบคุณพี่วันนะคะ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุกับพี่วันด้วย
กราบอนุโมทนาสาธุบุญกับพี่วันและทุกท่านด้วยค่ะ
อนุโมทนาสาธุกับพี่วันและทุกท่านครับ
อนุโมทนาสาธุกับพี่วันและทุกท่านครับ
อนุโมทนาสาธุ วันและ ครับ
ครับค่ะ
ครับ
ค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะ ได้ข่าวว่าน้องเปิ้ลเฝ้าห้องจนถึงเกือบสว่างวันนี้มีใครจะเฝ้าห้องอีกไหมคะ <laughs> ตื่นมาเพื่อนหายหมดเลยเหลือหนูคนเดียวหนูได้บุญเยอะไหมเนี่ยนะต้องถามนะน้องเปิ้ลต้องไปถามท่านผอ.บุตรนะแล้วก็ที่สำคัญนะคะวันนี้นับหนึ่งถึงสามแล้วเราออกด้วยกันนะไม่ต้องมีใครเฝ้าห้องแล้วนะคะ หนึ่งสองสามน้องเปิ้ลออกนะคะน้องเปิ้ล พบกันในครั้งหน้านะคะวันนี้จริงๆแล้วเนี่ย ควรจะได้นะคะมีผู้แสดงธรรม นะเยอะมากเพราะว่าปัญญาวิมุตติของ น้องๆที่บ้านนิพพานเนี่ยสุดยอดนะคะ เพราะอยู่กับพ่อใหญ่มาพอสมควรแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวพี่วันเองนะคะรู้ว่าบางอย่าง นะคะ การปฏิบัติธรรม บางทีมันต้องถึงเวลา ในการที่เบื้องบนจะมาบิณฑบาตเราจึงจะได้ไปไวไปเร็วนะคะ แล้วก็ขอให้เวลานั้นสมควรกับทุกท่านในการจบกิจได้ ปลงภาระลงแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลับมาเรียนรู้มา เป็นตัวละครใดๆ ให้กฎของโลกเล่นงานเรานะ ในเมื่อเรามาเราไม่สามารถควบคุมกฎได้ แต่เราควบคุมให้เราเนี่ยเร่งสร้างความดีในปัจจุบันโดยแสวงหานิพพานให้ได้ แล้วเราเนี่ยจะได้ออกจากอาการที่เขาเรียกว่าใจเจ็บปวด ใจเป็นทุกข์ ใจที่เศร้าโศกเสียใจ ใจที่อกหัก ใจที่ท้อแท้ ใจที่ผิดหวัง ใจที่รักใครแล้วรักแรง ใจที่เมตตาใครแล้วเสียใจแรง ตัวเนี้ย ไม่ควรมี และ ผู้ที่ไม่ควรมีอารมณ์ใจแบบนี้ที่ตกต่ำแบบนี้ นะคะ ความเศร้าหมองความเสียใจ ความเจ็บปวดใจ หายได้ด้วยพระนิพพาน นะคะ อาการที่เรียกว่าควบคุมความทะยานอยากทางเพศเนี่ย นะคะ นิพพานควบคุมได้และตัดสภาวะนั้นชั่วเดียวนะ คุณจะออกจากสิ่งที่เรียกว่ากามภพ ภพที่เรียนรู้ในการมีกาม และพอเป็นอริยเจ้าขั้นสูงเป็นอรหันต์จะถูกตัดเลยนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็ สิ่งที่เป็นปัญญาอีกตัวหนึ่ง ถ้าเลือกนิพพานแล้วแสดงว่าทิ้งสามโลกแล้ว นั่นคือตัวโมหะ จะไม่อธิษฐานไปเกิดที่ใดๆที่ยังทุกข์ยังตายอยู่ นั่นแหละ คือผู้ที่ได้ทั้งปัญญาวิมุตติและเจโตวิมุตติ ก็จะมีญาณอย่างรู้ที่เกินมนุษย์ได้นะคะ ส่วนจะเกินขนาดไหน สิ่งที่เขาจะต้องทำคือการ ช่วยงานพระนิพพานเผยแพร่ธรรม เป็นสิ่งที่เบื้องบน หรือเขาเรียกว่าพระผู้เป็นเจ้าเนี่ย บริหารพระพุทธเจ้าทุกพระองค์มาแล้ว บริหารพระอรหันต์ทุกพระองค์มาแล้ว และบริหารทุกพระศาสดามาแล้ววันนี้นะคะ จากใจ นะ ไม่ได้ท่องจำเหมือนนกแก้วนกขุนทอง ไม่ได้เอาตำรามานั่งเปิดนิพพานนู่นนี่นั่น อย่างงู้นอย่างนี้ไม่มี นะคะ จากสิ่งที่ปรากฏในเนื้อตัวชีวิต และจากการได้เจอ ผู้ที่ ยกจิตได้ และ สอน ธรรมบางธรรมที่เหมาะกับเรา และทำให้เรา เข้าสู่การที่เรียกว่าเข้าใจธรรมอย่างแท้จริง นะ เข้าถึงปริยัติ ปฏิบัติ ถึงท่านช่วยด้วย และก็เกิดปฏิเวทคือเห็น นิพพานปรากฏในเนื้อตัวชีวิตและมากำจัดไฟสามดวงให้มอดไหม้ตั้งแต่ สิบสาม ปีกว่าแล้ว ไฟราคะ ไฟโทสะ ไฟโมหะเมื่อหายไป อาการไม่เจ็บปวดใจ อาการไม่ต้องควบคุม ความหืน ความทะยานอยากทางเพศนะ ออกจากในชั้นกามภพให้เห็นเห็นเลย คือหยุดเสียวสยิวได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อหยุดได้แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องสรรหาในสิ่งที่คนบนโลกต้องการ แต่สิ่งที่ได้มานี้จะตอบแทนคุณพระนิพพานอย่างไร แล้วแต่การอธิษฐานจิต แล้วแต่การช่วยเหลือของเบื้องบนอีกทีหนึ่งนะคะ เราไม่ใช่ผู้วิเศษ แต่นิพพานคือสิ่งที่วิเศษ คือสิ่งที่ทุกคนควรค้นหา และคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์บอกให้แสวงหา ความเลิศประเสริฐสูงสุดนี้ถ้าได้นิพพานแล้ว คุณจะปลดทุกข์ในสิ่งที่เรียกว่าทุกข์ทางใจที่เจ็บปวดใจที่เจ็บแปลบที่ใจเจ็บจี๊ดที่ใจ หายเป็นปลิดทิ้ง ไม่กลับกำเริบอีก สาธุด้วยนะคะ สาธุ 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 ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย